ป้าเตี่ยเป็นคนจีนนะคะ แต่เกิดในแต่ป้าเกิดในเมืองไทยค่ะ อายุเจ็ดสิบแล้วค่ะ ผ่านนายกมาเยอะ แต่คนไหนเป็นก็ไม่เป็นไร เราซื้อข้าวกินเหมือนกัน เราตามเหตุการณ์ให้ทันก็พอแล้ว ไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะมาเป็น ใครเป็นก็ได้ แต่พวกโกงๆไปอ่ะก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าตายแล้วมันเอาไปได้ด้วยหรือเปล่า คนเราจะอยู่ถึงร้อยปีไหม แต่ความชั่วเนี่ย อยู่ถึงลูกถึงหลานนะ ความดีก็อยู่ถึงลูกถึงหลานนะ อืม นี่มาอีกรายละ พิธา <laughs> หาเสียงก็ผิดแล้ว จะให้สี่ร้อยห้าสิบ แล้วมึงถามผู้ประกอบการยังว่าเขาโอเคไหม แล้วจะให้คนแก่สามพันแล้วมึงถามยังเงินกองคลังมีอยู่เท่าไหร่ ฮะ แล้วหนักกว่านั้น ยังจะมาล้างหนึ่งหนึ่งสอง มึงบ้าไปแล้ว ถ้าล้างหนึ่งหนึ่งสองกูก็ออกเหมือนกัน กูจะเอาชีวิตกูแลกเหมือนกัน พวกขอนแก่นเหมือนกันนะ แหงนดูท้องฟ้า แหงนดูตึกบ้าง พระเทพอะสร้าง พวกที่เป็นโรคหัวใจนะ ไปรักษาอยู่นั้นนะ ของพระเทพสร้าง เราช่วยดูข่าว สองทุ่มบ้าง ทำงานทุกพระองค์ ไม่เคยว่าง อันนี้ลูกก็เลือกนะ ก้าวไกลอ่ะ จบจะสูง นี่จบป สี่ แต่พิจารณาดูว่าใคร เขาบอกว่า อืม นักเรียนนอก เก่งอ่ะ เหรอ เก่งฉันไม่กลัว เรียนสูงฉันไม่กลัว กลัวทำงานเป็นหรือเปล่า <laughs> มาดูถูกว่า โอ้โห ยุคไหนยุคไหนก็มีแต่คนแก่ ก็เพราะว่าคนแก่อย่างนี้สิ ไม่ได้เรียนจบสูงหรอก แต่มันมีประสบการณ์ ประสบการณ์นี่สำคัญ เธอเรียนมาพิธามึงจบอะไรมา จบสูงแต่มึงเคยทำงานยัง มึงยังใช้เงินพ่อเงินแม่อยู่ไม่ใช่หรอ ฮะ ทุกวันนี้ลูกฉันเรียกแก เรียกไอ้พิธานะ มันก็ยังใช้เงินฉันอยู่เหมือนกัน ฉันจบปสี่แต่ฉันมีมันสมอง แต่แต่แกจะเป็นยังไม่ว่า แต่อย่าก้าวก่ายหนึ่งหนึ่งสอง เดี๋ยวกูก็มาอาศัยเมืองไทย กูก็อยู่เมืองไทย เดี๋ยวกูตายก็แผ่นดินไทยกบหน้า พวกมึงไป นี่กูก็ไล่ลูกกูไปอยู่กับพวกมึงอ่ะ พึงรับผิดชอบปะ เขาเรียกมึงอ่ะ มึงรับผิดชอบเขาด้วยนะ เอาเขาไปตายที่เมืองนอกด้วย <laughs> ขำ หา